สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Diablo Immortal กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ตัวเกมเนี่ยเปิดทดสอบอยู่บน Store ออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าใครที่จะโหลดไปเล่นนะตอนนี้รู้สึกจะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันจะมีการจำกัดในส่วนของ ID เข้าเล่นด้วยนะครับ ก็รอ Open Beta เลยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวคราวอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเกมเป็นแนว Action RPG เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับผมมาบรรยากาศคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปในส่วนของการเก็บเลเวลนะครับแล้วก็ไปลง dungeon นะครับ จากที่ลองเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทีเดียวนะครับตอนนี้เลเวลผมจะถึงเลเวล30ละอีกแค่1เลเวลเท่านั้นนะครับผมมานี่ฮะเข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศข้างในตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะนะครับส่วนคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำไปก็ ประมาณว่าเป็นแค่ช่วงต้นนะครับที่ผมว่าให้ดูอันนี้เลเวล29 แล้วนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูในส่วนของการปรับตั้งค่า setting หน่อยนะครับนี่ฮะกดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ปรับตั้งค่าได้นะครับซึ่งกราฟิกเนี่ยผมปรับได้แค่ medium เท่านั้นนะครับจริงๆมันปรับได้ถึง ultra นะครับแต่ว่าโทรศัพท์ผมรับได้แค่นี้นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ย FPS ก็ปรับได้เป็น High FPS ด้วยนะครับเสียดายมากนะโทรศัพท์มันเก่าแล้วนะครับก็ยังไงเนี่ยดูประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะกดรับ quest ก่อนนะฮะอ่ะกดรับ quest ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีรูปรอยเท้าขึ้นมานี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปลง dungeon กันครับมาทำตามที่ quest ตัวเกมเลยครับผมจริงๆมันจะมีให้เราทำการแบบว่า เนี่ยเรียกปาร์ตี้ขึ้นมานะครับแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วก็กดโอเคได้นะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าไปลงต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็กดโอเคนี่ครับ enter เลยนะครับผมมันยังมีคนที่ไม่ enter นะครับ มาแล้วเนี่ยฮะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จัดไปนะครับก็กดโอเคเลยพร้อมนะครับรอให้เพื่อนคนอื่นเขากดโอเคเหมือนกับเรานะครับมันก็จะเข้าไปในส่วนของ แบบว่าตรง dungeon นั้นได้นะครับเหลือคนเดียว นิโคล่ายังไงนิโคล่า เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะ โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเข้าไปใน dungeon แล้วฮะ มา นี่รอโหลดแป๊บนะครับผมมีเพื่อนเข้ามาด้วยก็ดีมากๆเลยนะครับปกติผมจะหาตี้ค่อนข้างนานนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยครับไปกับเพื่อนครับผมนี่มีเพื่อนเข้ามาช่วยสู้ครับผมอาจัดไปนะฮะนี่ครับแล้วก็ทำการโจมตีไปครับ คือในส่วนของด่าน dungeon ที่เข้ามาเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันจะมี dungeon ที่แบบให้เราเลือกนะครับแบบโหดๆก็มีนะครับผมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบ monster ก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรเอ้าทำไมคนนั้นมันยืนวะ เดี๋ยวก็ตายหรอกโถ่เอ้ย น่าจะได้ของดีอยู่นะผมคิดว่าอย่างนั้น มา ปื้มปื้มปูมปูมตูมตูมตูมโอเคจัดไป บรรยากาศคลิปนี้ก็จะพามาดูในส่วนของการลง dungeon ตรงนี้นะครับ มา เฮ้ยเพื่อนเราไปเนี่ยหมดอ่ะ โอ้ไม่นะเพื่อนหายนะครับอาชีพที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ก็คือมองนะฮะ นี่ โอเคจัดไป ปึ๊บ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 เฮ้ยเริ่มโจมตีแรงขึ้นแล้ว มันจะมี buff อะไรให้อยู่เนาะนะครับ อู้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 เติมเลือดหน่อยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนี่ลงมา นี่ครับ เสียดายมันปรับแบบว่ากราฟิกได้สูงกว่านี้ไม่ได้นะครับไม่งั้นคงจะเห็นบรรยากาศอะไรได้เยอะกว่านี้นะฮะน่าจะสวยงามกว่านี้มากๆเลย เออ ใส่ skill ไปเก็บครับนี่เก็บโอเคโอ้โหโคตรนัวบอกเลยนัวมาก โอ้โหอาจจะมี lag ๆบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นของ เซิร์ฟนอกเนาะเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนพาไปดีกว่านะครับไปคนเดียวเดี๋ยวตายฮะ นี่แล้วหลายคนเขาก็เลเวลเขาสูงกันแล้วอะนะครับผมยังแค่เลเวล29เองนะครับ แต่ว่าคิดว่าหลังจากที่จบ dungeon นี้นะครับก็เลเวลผมน่าจะขึ้นแล้วล่ะนะฮะ skill ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าสลับสับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ามันต้องไปสลับสับเปลี่ยนตอนนี้แบบเล่นเสร็จแล้วนะ โอเคเรียบร้อยเก็บเลือดหน่อยนิดนึงนะฮะเก็บเงินด้วยครับผม ไป ชึบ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  โอเคมาครับเก็บเลือดครับผมโอเคสวยเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วอ่ะอ๋ออยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับเราวิ่งตามเพื่อนเรามาครับโอเคโอ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน นี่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 โอเคสวย ปึ๊บชึบชึบ เดี๋ยวเราใกล้จะสู้กับบอสแล้วนะฮะ ถ้าผมเข้ามาคนเดียวนี่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแน่นอน โอเค มาไปตามเพื่อนครับเพื่อนอยู่ตรงนี้เพื่อนมาทางนี้ โอเคจัดไปนี่แน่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  ไปก่อนไปก่อนมา วิ่งตามเขาไปครับอุ๊ยอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ ดูเหมือนว่าจะเจอบอสแล้วครับบอสมาแล้วครับโอ้โหเลือด3หลอด โหดอยู่โหดอยู่ แต่มีเพื่อนมาช่วยลุมขนาดนี้ก็ไม่น่ากลัวนะครับผม นี่นี่ มาดิมาดิ นี่แน่ โอเคโอ้ยแป๊บเดียว นี่นี่ โหถ้าเครื่องดีกว่านี้นะครับโอ้ลื่นๆเลยแหละ อันนี้ไม่ค่อยลื่นมากเรียบร้อยครับผมเย่ของเพียบครับกดเก็บเลยกดเก็บเลยนี่ กดเก็บนิดนึงฮะนี่ครับ โอเคครับผมชึบชึบชึบเติมเลือดหน่อยนะฮะเรียบร้อยครับ เก็บของ มีอะไรให้เก็บเก็บให้หมดนะครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะฮะอ่ะก็กดออกจาก dungeon ตรงนี้ไปแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้นะครับ ที่จะแบบลงมา dungeon กับเพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะครับ โคตรมันนะฮะเล่นไปแล้วแบบมันดีว่ะนะครับนัวมากนะฮะเรียบร้อยนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาส่ง quest ตรงนี้ครับผมนี่ฮะแล้วก็กดดูที่ quest เหมือนเดิมนะครับ นี่เรียบร้อยเห็นไหมฮะมันก็จะมี quest เรื่อยๆครับให้เราทำนะครับผมเราแค่มีหน้าที่แค่เดินตามรอยเท้าตรงนี้นะครับนี่ฮะมันจะให้เราลงไป dungeon อีกแล้วอะนะครับผมซึ่งก็ quest รองก็มีนะ quest อื่นๆก็มีอีกเยอะนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมทีนี้เรามาดูเมนูหน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะกดขยายเมนูเข้ามานะครับเมนูก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงนะครับเนี่ยที่มันจะปลดล็อกตอนเลเวล55นะครับมันชื่อว่าพารากอนซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอให้มันถึงเลเวล55 ก่อนถึงจะปลดล็อกนะครับต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรนะฮะอันนี้ก็จะมีของนะครับจาก GM มาให้นะครับผมซึ่ง ในส่วนของของที่ผมมีอยู่ในตัวนะตอนนี้นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะแบบว่า เนี่ยใส่แบบพวกหินอะไรพวกนี้ได้นะครับเนี่ยใส่ gem ใส่อะไรเข้าไปนะครับอุ๊ยเดี๋ยว ผมไม่เอาแล้วนะครับ ผมไม่เอาแล้วผมไม่เข้าแล้วนะฮะ dungeon นะครับผมเพื่อนจะพาเข้าไปอีกนะครับ ผมเอาประมาณนี้นะครับผมนี่ skill ก็สามารถที่จะทำการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ โอ้ยผมไม่เอาแล้วกดออกไงวะ อันนี้น่าจะกดออกอันนี้นะครับ กดที่รูปตัวของเรานะครับ แล้วก็กดออกจากปาร์ตี้เลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแบบนัวอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะชวนมาตลอดนะครับทีนี้ skill นะครับ เรากดเข้ามาแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะกดเลือก skill นั้นๆที่เราต้องการ แล้วก็กด equip นะครับ แล้วก็สลับช่องได้เลยว่าเราจะเอาใส่ช่องไหนเนี่ยฮะแบบนี้ครับ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ได้แล้ว เดี๋ยวผมเอา skill นี้เหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็มีในส่วนของ quest ต่างๆนะครับทำอะไรสำเร็จก็มารับ quest จากตรงนี้นะครับผม มีแบบรับของรางวัลนะครับ codex ก็จะเป็นในส่วนของความสำเร็จเหมือนกันนะครับนี่ฮะมันจะมีให้เราทำอยู่เห็นไหมมีให้เรารับอันนี้เคลมได้เว้ย นี่กดเคลมไปเลยประมาณนี้ฮะ นะครับอันนี้ก็เหลืออีก1อันนะครับถึงจะได้นะครับ ก็จะเพิ่ม EXP เพิ่มเลเวลเข้าไปนะครับ ต่อมาก็อันนี้นะครับเป็นเหมือนแบบไอตัวเนี้ยเป็นเหมือนแบบสมุดอะไรเงี้ยนะครับผมให้เรามาเปิดดูอะไรเงี้ยนะฮะ สะสมไปนะครับ โอเคปิดก่อนนะครับต่อมาก็เนี่ย add เพื่อนนะครับใครมีเพื่อนก็มา add ตรงนี้นะแล้วก็ด้านล่างนะครับระบบ clan แล้วก็ร้านค้านะครับช้อปปิ้งนะครับซึ่งมีให้เรามาสุ่มหาไอ้นี้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองกดสุ่มเลยอาทีเดียวจัดไปปึ๊บนี่ครับสุ่มหาหินเข้าไป ปุ้มเรียบร้อยได้มาแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะครับผมก็ต้องไปดูในกระเป๋าเรานะครับ ว่าเราได้อะไรมานะครับ อยู่ในกระเป๋าตรงนี้นี่ฮะเห็นไหม นะครับผมก็ประมาณนี้ครับมันก็จะมีแจ้งอยู่นะครับผม เนี่ยเราไปหาตัว blacksmith ได้นะครับ อันนี้กดไปนะครับ มันจะมีให้เราแบบทำอะไรอีกหลายอย่างแหละนะครับผมแล้วก็มีระบบ Battle Pass นะครับ ตรงนี้นี่ฮะ สามารถที่จะแบบว่าปลดล็อกได้นะครับ ด้านบนคือฟรี ด้านล่างคือเติมเงินนะครับ ก็เติมเงินยังไงก็ไม่รู้นะนะครับผมแล้วก็มีแบบเป็น challenge นะครับ เป็นอีเวนต์ต่างๆ ให้เราเข้าไปนะครับเนี่ยกดแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะพาเราไปนะครับ อีเวนต์อยู่ในเมืองนี้เหรอวะเนี่ยนี่ฮะเนี่ยมาทำตรงนี้ครับเป็นภารกิจนะครับผมเนี่ยกดเข้ามาก็คือเป็นเหมือนไปลง dungeon แหละนะครับ แล้วก็ไต่แบบเนี่ยไต่เหมือนไต่หอคอยอะนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะฮะเนื่องจากว่าหาตีไม่ได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับนี่อันนี้คือแบบว่า มารับรางวัลนะครับ ตามวันที่เรา login เข้ามานะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวเกมก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดถึงวันไหนนะครับ ผมก็เล่นให้ดูเอาแบบบรรยากาศตอนช่วงเลเวลที่มันสูงขึ้นมาให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่เราอยู่ในเมืองนั่นเองนะครับ เนี่ยกดรับ quest เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่านะตอนนี้น่าจะเต็มแล้วนะครับ ดังนั้นก็ อดใจรอนะครับ ถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับนะก็หลังจากที่รอมานานมากๆนะครับนะตอนนี้ก็ถือว่าเปิด closed beta ให้เราได้ลองกันละนะฮะเหลือนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ได้นะครับผมเอ้ยได้ของมาใหม่ ชี้กดรับไปนะครับเนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำเรื่อยๆครับ quest หลัก quest รองอะไรเงี้ยมีเรื่อยๆครับผมแล้วก็แค่กดรับไปนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นะจ๊ะโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม